มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วิดีโอนี้ก็จะมาบอกวิธีการเปิดสัตว์ดันเจี้ยนสำหรับเทศกาลครับ เทศกาลนี้ก็คือเทศกาลอีสเตอร์นะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการเปิดนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าในแอป Nitrado ที่เราเปิดเซิร์ฟกันนะครับ ก็กดเข้าไปในแอปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเทศกาลนี้สัตว์แสงก็จะเกิดเป็นไข่นะครับ มีไข่อีสเตอร์ด้วยนะครับ กดเข้าไปตั้งค่านะครับ ก็คือตั้งค่าตัวนี้นะครับ มันก็จะ วิ่งเข้าไปให้เราล็อกอิน แล้วก็กดเข้าไปใน การตั้งค่าของหน้าเว็บของเรานะครับ เมื่อมาสู่หน้านี้เราก็กด3ขีดตรงมุมนะครับ กดตั้งค่านี้นะครับ กดตั้งค่านะครับ มันก็จะขึ้นมาสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้ก็คือการตั้งค่าของเซิร์ฟของเรานะครับ ก็ตอนนี้ก็ ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษก็มาเปลี่ยนภาษาได้นะครับ กด3ขีดนะครับ ก็แปลภาษาได้นะครับ ก็จะกลายเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ นี่นะครับก็จะมีการตั้งค่าของเซิร์ฟของเราต่างๆขึ้นมานะครับ การเปิด สัตว์ดันเจี้ยนก็คืออันนี้นะครับ นี่นะครับก็จะมี ปกติมันไม่มีการขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เรากดติ๊กถูกเลยนะครับ ติ๊กถูกเสร็จเราก็ มันจะมีถ้าของใครหาไม่เจอก็ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าอันไหนที่ เป็นการเปิดสัตว์ดันเจี้ยนนะครับ เราก็กดบันทึกนะครับ การตั้งค่าของ Nitrado ทุกครั้งนี้เราต้องกดบันทึกนะครับ ไม่งั้นนี่ แอปจะไม่ทำงานนะครับ หรือว่าเซิร์ฟของเราจะไม่ เป็นไปตามที่เราตั้งค่านะครับ ให้เรากดบันทึกก่อนนะครับ รอมันบันทึกแป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ เราก็ กลับไปดูนะครับว่าการตั้งค่าของอะไรของเรานี่มันถูกต้องหรือเปล่านะครับนี่ครับมันก็ติ๊กถูกเรียบร้อยนะครับ หมวดอะไรของเรามัน ตั้งค่าถูกหรือเปล่านะครับ ไม่งั้นนี่ <coughs> ถ้าเรา ตั้งอะไรผิดนี่ เซิร์ฟเราอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เป็น button เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้เราก็ให้เรากดรี กันเรียกว่ารีเซิร์ฟเลยนะครับ เมื่อเรากดบันทึกแล้วก็รีเซิร์ฟ ตอนนี้ก็สัตว์เราก็จะเริ่มกลายเป็นดันนะครับ ตอนนี้ก็รอให้เซิร์ฟมานะครับ เดี๋ยวถ้าเซิร์ฟมาเรามาเจอกันใหม่นะครับ หลังจากที่เรากด restart เซิร์ฟนะครับ มันก็จะสัตว์แสงในเซิร์ฟของเราก็ จะเริ่มเกิดแล้วนะครับ เกิดใน map เรื่อยๆนะครับ ช่วงเช้าน่าจะมีสัตว์พวกเล็กๆน้อยๆที่จะเป็นสัตว์ dungeon กันนะครับ แล้วนะคลิปวิดีโอนี้ก็มาบอกวิธีการเปิดสัตว์ dungeon สำหรับเทศกาลอีสเตอร์แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ